สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะมาพูดถึงดาวพระอังคารเลข 3 ย้าย ราศีจากราศี เมถุนมาราศีกรกฎนะครับวันที่ 2 มิถุนายน 2564 เวลา 6:58 น.พระอังคารย้ายราศีครั้งนี้นะครับ ให้ทุกคนรู้เลยว่าย้ายมาสู่ตำแหน่งนิด นิดแปลว่า มากน้อยด้อยค่าอะไรที่เคยมากมาก่อนมันจะน้อยลงอะไรที่เคย มีมาก่อนมันจะด้อยลงมา นั่นเองถ้าเกิดคุณขยันแปลว่าตอนนี้โอ้โหความขยันคุณรู้สึก มันไม่ได้อารมณ์อ่ะมันอยากจะพักผ่อนมันอยากจะหยุดนิ่งมันอยากจะ ผ่อนคลายมันอยากจะอยู่เฉยๆถ้าเป็นเรื่องความรักของคุณมันแปลว่า คุณ อยากพัก ไม่อยากจีบอยากอยู่เฉยๆอยากอยู่นิ่งๆเนียนๆ ไม่เอาแล้ว ฉันไม่สู้แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องการงานโอ้โหกำลังจะดีเลยก็วูบลง drop ลงนะครับหรือในเรื่องของเรียกว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่จากที่คุณเคยขยันเต็มที่ครับมันจะ drop ลงโดยทันที สิ่งที่มุ่งหวัง แต่ ในดีมีเสียในเสียมีดีสำคัญที่สุดว่าลัคนาเราเป็นลัคนาอะไร แล้วก็ดาวประจำตัวเรานะครับเป็นดาวอะไรนี่สิสำคัญเขาเรียกว่าดาวรับ ดาวส่ง เรามาดูกันครับมาเริ่มที่ราศีเมษกันว่า ดาวรับดาวส่ง เราเป็นยังไง ให้เรารู้เลยว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยครับใครก็ตามที่เป็นชาวราศีเมษมฤตยูทับ อยู่7ปี ตั้งแต่โดยประมาณคือ ปีพ.ศ. 2558 สิ้นปี 58 ถึง ประมาณ เมษา 2566 ดาวมฤตยู จะตามเกษตรบดีก็คือพระอังคารไปอยู่7ปี ในเรื่องดีคืออะไร ดีคือ นักกีฬาของประเทศไทยจะมีชื่อเสียง คนที่เป็นนักร้องนักตรงนักเต้นเน้นที่เรื่องเต้นน่ะ มีชื่อเสียง แต่เรื่องอื่น ก็ผลกระทบไปในดีมีเสียในเสียมีดี เรามาดูว่าเมื่อย้ายราศี ดาวมฤตยูตามอังคารไปส่งผลอะไรบ้าง อันดับแรกมีเกณฑ์ที่จะซ่อมบ้าน ซ่อมรถ ระวัง พูดจาไม่รู้เรื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ที่บ้าน ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน ปกติขยันขันแข็ง ในช่วงเวลาที่ย้ายมาราศีกรกฎเขาจะถามคุณว่าไม่ทำงานเหรอไม่ทำอะไรเหรอ ทำไมอยากอยู่เฉยๆแต่จริงๆแล้วคุณน่ะต้องพักผ่อน นี่คือหัวใจหลักและที่สำคัญ คุณ มีเกณฑ์ที่ต้อง นำเงินเก่าออกมาใช้ นั่นคือข้อไม่ดีส่วนข้อดีใครก็ตามที่เป็นหนี้เป็นสินคุณหรือเคยหยิบยืมเงินคุณให้ไปตามหาเงิน ที่เขากู้หนี้ยืมสินคุณไปคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเก่า นี่คือข้อดี ข้อเสียบอกไปแล้ว คุณมีเกณฑ์ที่ซ่อมบ้านซ่อมรถคุณก็ซ่อมตามหน้าที่คุณไปเพราะถ้าเกิดคุณไม่ซ่อมเงินที่มันต้องบอกกำหนดไว้ว่าเฮ้ยเงินก้อนนี้เองต้องซ่อมรถซ่อมบ้าน ถ้าคุณไม่ทำ เขาจะหาช่องออกของการเงินของคุณ นะแต่การใช้จ่ายเงินต้องบริหารเงินให้เป็น เพราะว่าเขาจะอยู่ราศีเนี้ยอย่างน้อยประมาณ45วัน เรามาดูราศีต่อไปราศีพฤษภว่าดีหรือเสียอย่างไรเมื่อดาวอังคารย้ายมาเป็นนิจ เพื่อน จะนำสิ่งที่ไม่เป็นมงคล ไม่เป็นมงคลมีอะไรบ้างหนึ่ง ปัญหาต่างๆปัญหาเก่าๆ การทะเลาะเบาะแว้ง จะชักชวนคุณไปมีเรื่องมีราว เพื่อนมีโอกาส พาคุณไปติดคุกติดตาราง นะอันนี้เลือกดีๆ เพราะเพื่อนจะนำพาเรื่องพวกนี้มาให้คุณ แต่อย่าลืมว่า คำว่าเพื่อน คุณต้องเลือก ไอ้คนนี้มันเคยชักชวนไป ทำอะไรสีเทาหยุดก่อนไหม45วันนี้เพราะมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องไม่ดี แต่ถ้าเกิดเพื่อนคนนี้เอ้ยมันชักชวนเรื่องดีโอเคอันนี้อนุโลมเพราะดวงชะตาของเพื่อนแต่ละคนน่ะเขามีหลายคน ไม่ใช่ว่าเราคบคนคนเดียวแต่ไอ้คนไหนที่มันไม่ดีเฮ้ย45วันนี้ ห่างๆหน่อย จะนำพาภัยพิบัติเกี่ยวกับคุกเกี่ยวกับตารางหรือมีเลือดตกยางออกหัวข้างหัวแตก เอาเรื่องเอาราวให้คุณนะครับ นี่คือข้อแรก ข้อต่อมา ให้ระวัง อุบัติเหตุจากเพื่อนพาไป นี่ต้องระวังข้อดีมีไหมเมื่อดาว อังคารย้ายมี คือคุณมีโอกาสได้เงิน แต่ไม่ได้จากเพื่อนคุณได้มาจากคนที่เสน่หาหลงไหลในตัวคุณ นะแยกให้ออกนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ในช่วงเวลานี้ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนลงแรงธุรกิจ แต่เหมือนเดิมวิเคราะห์ดีๆให้มั่นใจ อย่าเพิ่งบุมบามวิเคราะห์ ดีๆ ถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งลงทุนชั่วโมงนี้เงินอยู่ในกระเป๋าเราอุ่นใจสุดสำหรับชาวราศีพฤษภ ใจร้อนไม่ได้นะครับผมต้องบอกไปก่อน ต่อมาสำหรับชาวราศีเมถุน ในช่วงนี้ บ่งบอกว่าคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่เป็นที่เรียกว่า คุณได้ทุ่มเทกับเต็มร้อยมาแล้ว ลงทุนเต็มร้อยมาแล้ว ทำอะไรแบบ 100% เนี่ย แต่ถ้าเกิดไม่ 100% มาก่อนเนี่ย จะตรงข้ามทันทีนะ ผมต้องบอกไปก่อนและที่สำคัญระหว่างหน้าที่การงานที่มันมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองต่างจากเรื่องการเงินเพราะดาวอังคารไปอยู่ตำแหน่งการเงินเป็นป่าพนิชคุณมีโอกาสได้เงินเล็กๆน้อยๆ โอ้โหครั้งที่แล้วผมลงทุนไปล้านนึง ได้กำไรมา10,000อารมณ์แบบนี้นะไม่ใช่ได้ลงทุนล้านนึงจะได้กำไร 6-7 แสน 8 แสน ได้10,000แต่นั่นแหละอย่างน้อยไม่ขาดทุน นะครับ ซัดให้เต็มที่ และก็ที่สำคัญ ถ้าไปต่างจังหวัดต่างจังหวัด มีเกณฑ์จะเกิดอุบัติเหตุอันนี้ข้อเดียวที่ผมเป็นห่วงสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ แล้วก็คุณมีโอกาสได้โชคก้อนใหญ่เหมือนกันสำหรับชาวราศีเมถุนแต่เป็นโชคที่เกี่ยวกับ ความเป็นความตายมรดกตกทอดหรือ เงินปันผลที่เกี่ยวกับ ซื้อประกันภัยหรือลงหุ้นแต่เป็น สิ่งที่ลงนานแล้วทำเต็มที่แล้ว ในแง่มุมหนึ่งเป็นบวกนะครับนั่นแหละแต่มันเป็นเล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆยกตัวอย่าง พ่อแม่มีลูก3คน คุณได้น้อยสุดอย่างนั้นเองครับไม่ได้บอกโอ้โหฉันจะได้เยอะสุดนะแต่คุณได้แน่นอนสำหรับชาวราศีเมถุนเรามาดูชาวราศีกรกฎ เช่นเคยนะครับชาวราศีกรกฎผมเป็นห่วง2ราศีหลักๆคือราศีกรกฎกับราศีมังกร เป็นห่วงเรื่องอุบัติเหตุ เจ็บเล็กเจ็บน้อยมีไหมมีถ้าเป็นไปได้ให้ไปบริจาคเลือดนะครับคุณมีโอกาสที่จะแข้งขากระดูกหักกระดูกแตกกระดูกหักกระดูกร้าวถ้าเป็นไปได้นั่นแหละแก้ไขดวงตาโดย 1 ไปบริจาคเลือดหรือไปขูดหินปูนเพราะดาวอังคารแปลว่าฟัน ดาวเสาร์แปลว่ากระดูกเขาเล็งกันอยู่ครับ รอห้ามหั่นกันอยู่ ข้อเสียต่อมาคือระวังมีปัญหากับ คู่ครองคนรักคนใกล้ชิดแต่ถ้าเกิดคุณไปไหว้สักการะบูชาองค์พระพิฆเนศวรหรือพระราหูประทานพรให้คุณ มาปรับปรุงมาเสริมมาแก้ไขมาเอาตัวรอดมาใช้สติปัญญาในการแก้ไขหรือ แคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้ช่วยได้ครึ่งหนึ่งเลยนะ แต่ที่สำคัญที่สุดขอให้คุณมีสติ เดินทางต้องมีสติถ้าเกิดมีเรื่องมีราวกับแฟนหรือคนรักหุ้นส่วน คนใกล้ชิดของคุณ คุณใจเย็น45วัน จากหนักจะกลายเป็นเบา นะแล้วก็ ถ้าเกิดจะไปไหว้องค์พระพิฆเนศวรหรือพระพิฆเนศให้หันหน้าไปทาง ทิศใต้นะครับช่วงนี้พระองค์เสด็จอยู่ทิศใต้ ส่วนเรื่องการเงินคุณมีโอกาสได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพรัก แล้วก็ ระวังเรื่องเกี่ยวกับ การงานบ้างก็ดีนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะ ย้ายโต๊ะทำงานหรือย้ายที่ทำงานหรือถูกกลั่นแกล้งในที่ทำงานนะอันนี้ให้ระวังนิดนึงต่อมาครับชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์มีโชคดีนิดนึงนะครับเรียกว่า มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักกับคนที่มีอายุมากกว่า แล้วก็เป็นความรักที่คุณต้องเดินทางไปหรือได้เจอกันกับคนรัก สถานที่ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ หรือ การเดินทางครั้งนี้คุณอาจต้องไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วคุณไปพบประสบเจอความรักครั้งนี้นั่นคือข้อดีแต่ สิ่งที่คุณเจอเขาอายุมากกว่าคุณ ข้อดีต่อมาเขามาพร้อมกับเงินทอง ความมั่งมีสีสุข สำหรับคนโสดแต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วคุณมีโอกาสได้ของมีค่าได้ของล้ำค่ากับคนที่คุณรัก แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ชาวราศีสิงห์นะครับ คุณมีโอกาสได้งาน แต่ว่าเป็นงานที่คุณเคยไปสมัครมาก่อนแล้วหรือเรียกว่าเรียกตัวกลับเข้ามาทำงานที่เดิมคุณเคยออกไปแล้วคุณเคยไปสมัครมาแล้วแล้วเขาจะเรียกตัวคุณในช่วงนี้นะครับก็คือข้อดี ส่วนข้อเสีย แทบจะไม่มีครับราศีสิงห์เนาะให้มันสวดมนต์ไหว้พระก็พอต่อมาชาวราศีกันย์ เมื่อดาวอังคารย้ายราศีนะครับ มีผลคือคุณมีโอกาสได้โชคแต่โชคครั้งนี้เป็นการ ร่วม หุ้นร่วมลงทุนสมมติว่า ผมไปเจอคนขายลอตเตอรี่ ชวนเลยชวนใครก็ได้หุ้นกันไหม ซื้อด้วยกันไหมอันนี้คุณมีโอกาสมีโชคเพราะ โชคคุณไม่ใหญ่อะ แต่มันสามารถได้ดีกว่าไม่ได้นั่นคือข้อดีนะถ้าเกิดคุณซื้อคนเดียวซื้อแบบโอ้ย ฉันเหมาหมดเลย5ใบ โอกาสได้ ถูกรางวัลน้อยมากคุณต้องแบ่งคนอื่นเขาบ้างนั่นเองแต่ เรียกว่าแบ่ง ญาติสนิทมิตรสหายแบบนี้คนที่ไปด้วยกันถึงจะเกิดมรรคเกิดผลแล้วก็ชาวราศีกันย์ข้อดีต่อมาคุณมีโอกาสได้งานทำ แล้วก็มีโอกาส ดีๆเกิดขึ้นบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ยศมากขึ้นได้การเชิดชูได้การสรรเสริญได้รับการปรบมือจากคนอื่นนะครับ ต่อมาชาวราศีตุล ช่วงนี้งานเยอะงานแยะแต่เป็นงานที่แบบ อิเล็กเคคะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตเลยว่าเก็บเล็กผสมน้อยอ่ะทำไปทำไปไม่ใช่งานใหญ่งานโตอะไรแต่เป็นงานที่คุณมีความสุข ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆอาจจะได้ร่ำเรียนเขียนอ่านอะไรมากกว่าเดิมได้ คือ ได้สนุกสนานในการทำอะ แต่มัน ทำเหมือนทำเล่นๆสำเร็จก็ได้ไม่สำเร็จก็ได้ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้กังวล แล้วก็ที่สำคัญ ใครก็ตามที่เป็นราศีตุล มีโอกาสลงหลักปักฐานซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน อันนี้ข้อดีข้อหนึ่งเลย แต่ก่อนจะซื้อ เลือกทิศทางดีๆเพราะ คุณมีโอกาสได้ทิศอันเป็นมงคลจะสร้างฐานะให้คุณเรียกว่า มั่นคงมั่งคั่งเร็วไวกว่าคนอื่น นะครับนี่คือข้อดีต่อมาชาวราศีพิจิก เป็นอีกหนึ่งราศี ที่ ในสภาวะเช่นนี้เขาเรียกว่าได้ ดอกพิกุล ช่องเว้นช่องช่องเว้นช่องลองนับดูนะครับ อะไรที่มันเป็นดอกพิกุลคือคุณจะล้ำค่าเจริญไวเร็วกว่าคนอื่นในเรื่องของความเจริญนะแต่ในเรื่องของความรักคู่ครองหุ้นส่วนคนใกล้ชิดเนี่ยระวัง ยังต้องระวังอยู่เพราะดาว ราหูไปสถิตอยู่ราศีพฤษภยังคงความเป็นพินทุบาท หรือเรียกว่า วุ่นวายเพราะคนรักคู่ครองหุ้นส่วนคนใกล้ชิดแต่เรื่องความสำเร็จอย่างอื่นเนี่ยสำเร็จคุณอยากได้บ้านได้รถได้ที่ดินสอบได้สอบติดเรื่องอื่นมันเพียบพร้อมทุกอย่างมีเงินมีทองให้กินให้ใช้สบายอกสบายใจไม่สบายใจเรื่องเดียวคือคนรักนี่แหละก็อดทนหน่อยนะครับ มันกินระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวอะไรอะไรมันก็ผ่านไป ต่อมาชาวราศีธนู ชาวราศีธนูคู่ครองคนรักของคุณจะมีเกียรติมีชื่อเสียงแต่คุณ ใครก็ตามที่เจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นเองหายเองจะทุเลาเบาบางขึ้นปกติโอ้ปวดแข้งปวดขาปวดเอวปวดคอปวดไหล่จะทุเลาเบาบาง ทำใจสบาย เป็นเองหายเองแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณจะเดินทางไปไหนไปแดนไกลออกจากเคหสถานออกจากบ้านของคุณไปให้ระวังอุบัติเหตุมากๆยิ่งไปไกลยิ่งต้องระวังนะอันนี้ผมเป็นห่วงแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปไหนไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น drop ไว้เลยไม่เกี่ยวกับตัวคุณข้อดีก็มีตามนี้นะครับต่อมาชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ที่บอกว่าราศีที่น่าเป็นห่วงก็คือราศีกรกฎกับราศีมังกร ข้อดีนะ คนรักเก่าอาจจะหวนคืน หรือคนที่เคยหย่าร้างไปแล้วแต่ถ้าเกิดคนคนนั้น เพิ่งแต่งงานกัน หรือเพิ่งตกล่องป่องชิ้นหรือเพิ่งคบค้าสมาคมหรือแบบรัก ฉันกันมา7 ปีรักกันโอ้ยป่าจะเกินคุณมีเกณฑ์ที่จะ แยกย้ายจากกันถ้าคุณโชคดีผมเคยเห็นดวงบางคนนะคือ สามีภรรยาได้งานทำต่างจังหวัดก็คือไปอยู่ต่างจังหวัดแยกย้ายกันอย่างเงี้ยครับ ประมาณ 4-5 เดือนนี่คือความโชคดีแต่ถ้าเกิดโชคไม่ดีนั่นคือการแยกทางแยกย้าย นะครับ ต่อมา ให้ระวังอุบัติเหตุ บริเวณตั้งแต่ หัวเข่าลงไปจนถึงข้อเท้าก็คือหน้าแข้งอะฮะต้องระวังให้มากที่สุดคุณมีโอกาสประสบ เพศภัยหรืออุบัติเหตุในเรื่องนั้นๆเหมือนเดิม ผมแนะนำให้ไปบริจาคเลือด ไปขูดหินปูนไปถอนฟันครุฑ หรือไปตัดเล็บคงเล็บขมได้หมดเลยนะครับหนัก จะได้กลายเป็นเบา นะครับแล้วก็ ข้อดีอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ คือคุณมีโอกาสได้เงินได้ทอง จากปกติหมุนเงินไม่ค่อยถนัดช่วงนี้จะหมุนเงินได้เร็วไวกว่าเดิม ต่อมาครับชาวราศีกุมภ์ อันนี้นะครับเรียกว่าศัตรูแพ้พ่ายศัตรูตกที่นั่งลำบากทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่เหนื่อยไม่หือไม่อือคาดหวังอะไรก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่าง แล้วก็ที่สำคัญ ในสภาวะที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้คุณกำลัง คิด ริเริ่ม กระทำอะไรใหม่ๆบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์จะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน ในช่วงนี้และที่สำคัญ มีโอกาส ได้ของถูก นะครับในดวงเอ้ยเปิดดีฉันไปต่อรองบ้านหลังเนี้ย3 ล้านไม่ขายอยู่ดีขาย2.5 ล้านแบบเนี้ยเรียกว่า ช่วงเวลาเนี้ยคือช่วงเวลาที่คุณ จับจ่ายใช้สอยแล้วได้ของถูกแต่มีค่าสำหรับคุณนี่ข้อดีแล้วก็ข้อเสียมีอยู่นิดนึงคือ ญาติหรือว่า เพื่อนพ้องมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ให้ระวังนิดนึงครับ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่เราเคารพรักก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บ้างสำหรับชาวราศีกุมภ์ ต่อมาราศีสุดท้ายคือราศีมีนนะครับชาวราศีมีนนะครับ ให้ระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับ คนข้างบ้าน หรือคนรั้วบ้านข้างห้องข้างหออันนี้ให้ระวังอาจจะเป็นการใช้อารมณ์ ถ้าคุณใจเย็นนิดนึงนะครับจะไม่เกิดนะครับเรียกว่าถ้ามีเรื่องปุ๊บถอยหลังมา1ก้าว นั่นคือข้อเสียส่วนข้อดีเหมือนเดิมคุณมีเกณฑ์จะพบรักกับ คู่บุญบารมี หรือต่างชาติต่างภาษา เป็นคนมีบุญมาพร้อมกับทรัพย์สินเงินทองมาพร้อมกับมรดกมาพร้อมกับชื่อเสียงมาพร้อมเกียรติยศศักดิ์ศรี ส่วน ใครก็ตามที่มีบุตร หรือบริวารบุตรบริวารจะนำชื่อเสียง จะนำ เอาเงินเอาทองให้คุณน่ะเป็นโชคของคุณน่ะถ้าเกิดให้เขาเสี่ยงโชคให้คุณน่ะใน45วันนี้เขาจะเป็นคนนำโชคมาให้คุณเลยนะครับนั่นคือข้อดี ข้อดีข้อสุดท้ายก็คือ ถ้าเกิดอยากทำอะไร อยากลงทุนธุรกิจหุ้นส่วนของคุณ จะเป็นคนลงทุนให้เพียงแต่คุณออกความคิด หรือโอ้ยลงทุนมีเงิน100ลงทุนแค่10 บาท แต่แบ่งสรรปันส่วนเท่ากันถือว่าคนราศีมีนโชคดีมากๆนะครับ ลงแรงไม่ต้องลงเงินนั่นเองภาพรวมของดาวอังคารย้ายราศีนะครับ วันที่2มิถุนายน 2564 จะเป็นแบบนี้แต่ที่สำคัญ ที่ผมจะบอกทุกคนว่าอย่าลืมกฎข้อแรกเราต้องรู้ว่าดาวประจำตัวเราเป็นดาวอะไรสำคัญสุด 2 ดาวอังคารโคจรย้ายราศีไปราศีกรกฎ ดาวรับคุณเป็นดาวอะไร ถ้าเกิดเป็นดาวดี เรื่องร้ายๆที่ผมพูดมาเนี่ย โดนนิดหน่อย เหมือนกับ อุ๊ยถ้าเกิด โดนมอไซค์ชนคุณอาจจะโดนแค่เดินชนโต๊ะ นะครับไม่ต้องไปตกใจโอ้ยหมอดูบอกว่าจะเกิดเหตุครั้งใหญ่จะประสบอุบัติเหตุจะเกิดนู่นเกิดนี่ สำคัญที่สุดคือดวงของคุณดาวรักของคุณเป็นอะไรนั่นแหละคือทางออกว่าคุณจะแก้ปัญหายังไงสมมติราศีกรกฎเป็นดาวอาทิตย์ร่วมอยู่แล้วดาวอังคารทับมาแปลว่าคุณน่ะ ขัดแย้งกับความรู้สึกของตัวเอง คุณอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเดินชนนู่นเดินชนนี่คุณไปขูดหินปูนน่ะก็หาย ถ้าเกิดเป็นดาวจันทร์แปลว่า คุณจะพบรักหรือคุณจะมีเสน่ห์กับคนที่มีคู่แล้วอันนี้ผมสอนนะ แต่ถ้าเกิดในนั้นราศีกรกฎเดิมของคุณเนี่ย เป็นดาวอังคารเดิมแปลว่าคุณไม่ต้องขนขวายไม่ต้องขยันไม่ต้องดิ้นรนโอ๊ยชิวๆประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเกิดเป็นดาวพระพุธโอ้โหถ้าเกิดคุณพูดจาติดต่อเจรจาสื่อสารปกติพูดเร็วไวแรงคุณพูดซับซ้อนใจเย็นๆคุณประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดเดิมในราศี กรกฎของคุณเป็นดาวพฤหัสโอ้มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ แต่คุณไม่ต้องลงทุน คุณเอากายเข้าแลก ทุกอย่างเกิดมรรคเกิดผล ถ้าเกิดเป็นดาวพระศุกร์โอ้โหคุณอาจจะพบรัก ที่เขามาพร้อมกับทรัพย์สมบัติเพียบพร้อมด้วยหน้าตารูปร่างอัตลักษณ์ เรียกว่า หรูหรามีบารมีอ่ะ นั่นเองแต่ถ้าเกิดเป็นดาวเสาร์นี่แหละที่ผมบอกว่า พื้นดวงเดิมของคุณเป็นดาวอะไร ดาวลับดาวรองดาวตัวอันเนี้ยอุบัติเหตุของจริง คุณ ต้องปรับดวงแก้ไขดวงชะตา ลองหา วัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าหาได้หนึ่ง ตะกรุดก็ได้ สอง ลูกแก้วที่เป็นแบบสีน้ำเงินเข้มหรือ ลูกแก้วที่แบบ พลอยไพลิน หรือ รูปน้ำเต้าอะฮะน้ำเต้าที่แบบคนจีนเขาชอบถือเล็กๆอะครับมาติดมาแขวนตรงนี้ครับ เนี่ยผ่อนหนักเป็นเบา คุณจะได้ไม่ต้อง10 ล้อชน เอาอันนี้มาแขวนแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไหว้ไหว้ไหว้ขอให้สิ่งต่างอ่ะแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะความหมาย พลอยไพลิน น้ำเต้าแปลว่าดาวราหูเขาจะได้มาคานอำนาจดาวอังคารกับดาวเสาร์ให้เป็นค่ากลางแทนที่จะโดน10 ล้อชนอาจจะโดนรถจักรยานเด็ก 3-4 ขวบปั่นมาเหยียบเท้าคุณน่ะ เพราะอังคารว่าเท้า เจ็บนิดเจ็บหน่อยก็อุ้ยฟาดเคราะห์ไป นะครับอันเนี้ยแรงแล้วนะแต่ถ้าเกิดโอ้โหคุณไม่ได้หาอะไรป้องกันตัวเองเลยไม่ได้ดูแลตัวเองเลยอันเนี้ย ระวัง ใน เรื่องขงเบ้งเนี่ยเคยได้ยินไหมก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะฮะเขาเอา โคมไฟตั้งรอบดวงชะตาเขา49โคมอะ แล้วเขาก็บอกลูกน้องว่าห้ามใครเข้ามาห้ามใครเข้ามาเด็ดขาด อยู่ดีๆอะครับก็มีลูกน้องบริวารวิ่งมาชนโคมไฟล้นน่ะล้มนะครับ อันนั้นคือมันสุดทางของเขาแล้วเขาป้องกันที่สุดแล้วแต่เรารู้เราก็ป้องกันเหมือนที่ผมบอกมาหนักจะได้กลายเป็นเบา แต่ถ้าเกิดมีดาวกรกฎอยู่ในราศีนั้นแสดงว่าคุณจะลงทุนลงแรงอะไรอ่ะมันจะ ประสบความสำเร็จทุกอย่างเร็วไวต้องทำเดี๋ยวนี้ต้องทำเลยช้าไม่ได้จะสำเร็จแต่ถ้าเกิดเป็นดาวพระเกตุอยู่ราศีกรกฎแปลว่า เทวดาอุดหนุนจุนเจือให้คน อย่างคุณน่ะประสบความสำเร็จมุ่งสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการแค่นึกถึงเทพเทพารักษ์ที่ปกปักรักษากายคุณน่ะเดี๋ยวเทวดาก็แห่แหนแตนแต้มาอวยชัยอวยพรดวงชะตาคุณแต่ถ้าเกิดในราศีกรกฎเป็นดาวมฤตยูอันนี้เขาอายุมากแล้วแหละประมาณ 70-80 แล้วมั้งอันนั้นไม่ต้องห่วงเขาหรอกนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาหาหยุดหายาไปหาหมอเดี๋ยวก็หายนะเราต้องรู้ให้ได้ว่าเนื้อแท้ของเราเป็นอะไร เราจะได้ไปฟังโหราศาสตร์สนุกสนาน เนาะวันนี้ ทีมงานดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาวขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆครับสวัสดีครับ